ไงเพื่อน เป็นไงบ้าง เฮ้ย ทำไรอะ ดูดพอร์ตไง ทำไมอะมันไม่ได้ส่งผลให้เป็นโรคมะเร็งอะไรทั้งหน่อย ไม่เป็นบ้าอะไร นั่นน่ะ สารที่ก่อให้เกิดมะเร็งทั้งนั้นเลยนะ ก็เชื่อแต่เรื่องผิดๆแบบเนี้ยถึงได้โดนเขาหลอกอยู่เป็นประจำไง อะไร หอมจะตาย จะทำลายปอดได้ไง หอมหอมนั่นน่ะละอองฝอยตัวดีเลยนะ ทำให้เป็นโรคอีวาลิโรคใหม่ที่เกิดจากพอดอะนี่ ดูปากฉันนะ E V A L I อีวาลิ คือโรคปอดอักเสบอะทำเวอร์ไปได้ ก็แค่ไอ้น้ำอะดูดีแถมปลอดภัยด้วย โรคอะไรไม่เห็นรู้จักเลย ถึงจะดูเบาดูดี แต่สูบไปนานๆทีอะเจออีวาลิไม่รู้ตัวเลยนะ <coughs> สูบไปไอไปเป็นไข้หนาวสั่น หายใจก็ลำบากปวดเมื่อยตามตัว ปอดก็เป็นฝ้าน้องยาย่าก็ไม่รัก สแปมแปมสแปมแปม เลิกก็ได้ ไม่ซิกมาเลยวะ ที่เราแชร์ เพราะแคร์ไง